เสื้อขบเบอร์ที่เราเตรียมไว้ นี่นะพี่น้องอึ่งตัวแม่ไข่ไข่มันบ้า ใหญ่ๆโอ้แต่เยอะอะไร แต่เขาเยอะอยู่เขากินกินไม่ได้ โอ้ยไทยบ้านเวงเพิ่นดำหน้ากองก้นเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี เด้อสบายดีตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาดำหน้าลุยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาดำหน้าสาวนุ้ยเพิ่น <laughs> รักหลีแล้ว มาดำหน้าแม่สาวนุ้ยนำเพิ่นยังได้สวยนาแล้วมาแปดโมงเลยยังมีสวยนาอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าแล้วพี่น้องกำลังเกมเครื่องเกมคองลงอยู่ มา หน้าเพิ่นน่ะใกล้ถ้าได้พี่น้องมาคนละบ้าน คันสองบ้านเลยสมาบ้านคอยแล้วมีบ้านกุถินแล้วก็ฮอด สามบ้านเนาะ บ้านอันนะ
บ่ยกหันบ่ยก
บ้านน่ะบ้าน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 อะไรวะ
เขาลง
บ้านกุน้ำแดงแล้วก็บ้านน้ำมนต์เพราะว่ามาอันหน้าบ้านพอเพิ่นคอยก็เลยมาซอยเพิ่นเพิ่นว่ามาซอยแน่มันไก่แบบไก่หมูหาโคตรยะเนาะก็เลยมาซอยเดเพิ่นมันแล้ว การจะไปขึ้นภูขึ้นผาพี่น้อง <laughs> ในอันนี้คอยยังมีทันเศร้าอยู่ อันมันเป็นตุ่มจักเป็นตุ่มพี่เลยพี่น้องเออ เจ็บก็เจ็บ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นลงแล้วนะเพิ่นลงก่อนแล้วพูน ท้องไห้ท้องนาสนุยเพิ่น มันแถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่เลย แต่เพิ่นยังได้ดำลายว่าทงอันทงบ้านบึงพะเนาะผัดดำลายแล้วทงนี้ยังเพิ่นยังไม่ทันได้ดำลายปานเลยพี่น้อง เดี๋ยวลงดำหน้าก่อนเดี๋ยวเพิ่นหน้าเขียวซื่อ อืมอันนี้เพิ่นหากระตกกานะยังน้อยอยู่นี่ ป้าแถวพุ่นน่ะหลายคนอะไร ทงหน้าทงนั่นหลายคนจุ่มๆเดียวอยู่ ข้าวเพิ่นนี่งามก็แล้วนี่หอมอะไรกลิ่นมันนะ เจ้าของหน้าคนงาม
ทำเถอะ
<laughs> กากะงามคือเจ้างามอะไรได้กาในกลิ่นหอมพร้อมพี่น้องนี่จะกาเข้าไปเลยนี่นะ
ขอขอสิบเอ็ด
เข้าขอสิบเอ็ดขอพันมันเด้อปีหน้า
ฮัลโหลเอาไปเจอหน้าโคก
เสือนาโคเข้าดอกเข้างาน <laughs> เข้างานไปเสือนาโคกแม่นคักโดด
งานเจอหน้าโคก
เดี๋ยวไปหาดำหน้าก่อนพี่น้อง
ข้ามไปเลย ยังคิดกูยิ่งจะมาไม่งั้นมันเลย คือแปดเขาตะกี้ มันรถ แต่ไม่ใช่รถมัน เออมันน่ะ น่าไปเจ้าดำที่จะไปรับจ้างแต่ไม่ใช่รถ ทีนี้มันว่ามันไปยืมรถหัวปักล้นมันว่า เอารถจักรเอาไปซื้อน้ำมันเธอ
เขาก็มันไปซื้อเนาะ โคตรกามันมีสบายเองไม่ขยื่นเพิ่มค่ะ ลงมือมันอยู่ก็น้ำเฮา มันนักแล้วเนาะ
เอ็ดโผแต่มันเขายังเคยข้าง
ต้น ดำเม็ดที่นี่น่ะ ขยื่นเพิ่มข้างมันเพ่งเดียว
เออซื้ออันผู้ชายมาแล้วนั่น
ใช่มากเลย
มันก็ลกมันก็ไม่ชนใจมันเท่งมันข้างเบอร์ก็ย่ามัน
อืม แล้วไปแล้วไปก็มัดสามพัน
เออ
สี่พัน
ว่าได้ไปเลย
เพิ่ม น้องเพอแม่หนิมมันดี ไปเพิ่มแล้วไปโทษนะ
เคยกล้าคือกล้าก็ไม่เชื่อมัดชามผ้ามันก็พ่อลกได้
นี่เมื่อเช้านี่ป้าถามพระเจ้าได้เห็นบ่
เห็นไหม มันมีเป็นโทษมันแล้วนะ
ไปเจอ แม่หนิมแล้ว เต็มโอ้เอาลูกเอานอนอยู่ไหน
บักมึงจะกูละ
มันจมหากะยา
กูเลยก็ลองมากว่า ชอบยามือเสียเด้ไม่แข่งแดดจักบ้า
เฮ็ดไปเปล่าเขา
มื้อนี้แดดเนาะมื้อนี้นะ
สองยามือเสียเด้มอนเลย
ดำไว้ๆแน่สาวนุ้ย
เดี๋ยวนี้ได้เฮ็ดเอาได้
เมื่อยแล้ว
เมื่อยละจักโมงละเมื่อยนี่
สี่สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้
กินข้าว
หิวข้าวละ โอ้ยลดความอ้วนเลยนะ มื้อนี้มาดำสี่คนพี่น้องเอ้ยนี่
หิวแล้วก็ย่าเดี๋ยวนี้
<laughs> เฮอหน้าสนุยเฮอบักใหญ่ ปุ๊คอยสุดแสงตา
โอ้โหเดียวได้คิดชอบหกสิบชอบได้
เฮอเดี๋ยวนี้นะได้หกสิบสอบ ปาด หมดทงนี่ได้เท่าเลยประมาณ
โอ้ได้ร้อยปลายผู้ใด
โอ้ ได้ร้อยแปดสอบหรือแปดสิบสอบ
แปดสิบผู้ใดบ้า
ร้อยแปดสิบสอบ ปีหน้านี่ค่อยขอแปดสิบสอบ <laughs> ฉันก็ค่อยขอเอาเฮอนี่หกสิบสอบพอ เฮอนี่นะตั้งแต่ผู้กลางเดินผู้พี่น้อง ใหญ่ๆนึงเขามาดำเมื่อวานนี่สิบสิบแปดคนไปแล้วสมค่อยมาดำต่ออีกสี่คน จักแล้วหรือบ่แล้วตอนแรก ตอนแรกลกกาอีบิจัก โอ้ยไทยบ้านเวงผันดำหน้ากองก้นเนาะ <laughs>
ว่าเลิศนะ
ว้าวไป
เนี่ยเขาว้าวเจอว่านี่ไปดำมันบึงเลยเขาว้าวท่านเวงเพราะไปดำหน้ากองคน
เขาไปเลยดำจ้ะ
จักนั่งวะ ไม่ไปเบิ่งขาวดำ อันมื้อนี้ก็อากาศมันก็มีแดดฮ้อนปะเลอหามีแดดจักหน้อยพี่น้องนี่ทางทางนั้นมืดฝนมาอีก
ก็พอดี
มันมันเป็นครึ้มๆแล้วก็มีแดดแน่จักหน่อย พอดีฮ้อนๆหนาวๆนะ เพื่อได้อกหักคอยสิบ่ได้อกหักเด้อ เพิ่นกำสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเฮาเยอะอันขึ้นหาเฮ็ดอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้มีแกงหน่อไม้เพราะว่าเฮามาสี่คน ใครอันซ้ำว่าครอบครัวเดียวพี่น้อง แล้วพาเดียวขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาหน่อไม้หน่อมันนั่นล่ะหน่อไม้ก็เฮาฮักมาแต่บ้าน แล้วก็มาแกงแกงหน่อไม้กินมื้อนี้นะเพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ดกินสู้กินคือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ขึ้นไปละได้กินโลด แต่มื้อนี้น่ะ ต้องขึ้นไปต้องหาแกงหน่อไม้เพราะว่าอัน มาซอยเพิ่นเนาะ เมื่อวานนี้เนาะคนมีมีอันมีคนอัน เฮ็ดหลายมีคนหลายคนละเพิ่นมาเฮ็ดกินสู้กินเมื่อวานนี้ไปนาลุงเมื่อวานนี้ อันนี้ล่ะเฮามาสี่คนเฮาเฮ็ดกินเอง สาวทงมีเพิ่นไปอัน ไปหายานางส่วนชนุยเพิ่นไปตักน้ำบ่ นี่ผู้ เห็นหลังไวๆอยู่ผู้ ตักน้ำ คอยก็เดี๋ยวใบใบหน่อไม้ทาเพิ่นพี่น้อง นี่หน่อไม้กะหน่อไม้เอามาแตะเฮือดแน่
แม่นล่ะ
ดวงใหญ่ดวงขาวเนาะบ่เป็น
หามันบ่เอาออกบนอื่นดอก
เบิ่งเปิดมันก็ฮู้จักมั้งเนี่ยเปิดมัน เปิดขาวๆทั้งหมด
ดีแต่เฮาบ่อันนั้นก็ซื้อ
ได้จากโด่งเนี่ยอันมาแตะบ้านเนี่ย
มันบ่มัก บ่ให้พอหน้าละขายเอาเอาเออ
ก็แข็งอะไร
ขายแล้วมึงมีซื้อดินอยู่แต่คน
ว่าเฮามาใบพะเธอผู้อาวุโสใบแล้วพัดนี้
จับมีเช้าให้ลูกมึง
อันนี้เฮาแกงมีหอยเกล็ดอีเลยพี่น้อง
ที่ห้องใช่มันก็บ่เอากูใช่
มีหอยเกล็ด
ผมบ่เฮาขี้คร้านอีนี่ไว้นะ แต่เมื่อมีก่อนใช่เถอะว่าควายเถอะใหญ่เท่านั้นเลย
ทานหน่อไม้ไปเอ็นเดียวไป
ไม่เอานะ
เกือบนี้เทถือเป็นโทษแล้วนะเยิน
กระบิ่งนั่นยังจักมันอีกจัง
ว่านเศร้า
เศร้าค่อยก็เดียวว่าเศร้า
เช้า มีหอดแต่เช้าบ่
ชิบชิบชิบ ทำคิดเจอแกงเบื้องโซเดียวพี่น้อง
จำจีจี้โง่เราดำไผ่จ้ะ
ตำมะคิดชื่อแกงหน่อไม้
ยศเสือลายให้เป็นคนเจอคนเจอ
จำแล้วเขาจะจี้โง่
เยอะที่ตะโลทั้งเม็ด หาพืชทุกเช้า
โอ้ยอันเอาละลังลูกๆกระดังรถจะกินข้าวปะเนี่ย ใส่จะกินละ
ว่าแต่ว่าเจลายก็ต้นนี้
ก็ลองลอง อืม นี่นางกระหยาบอันนี้พี่น้องเอ้ยตำยานางซื้อแกงตำท่าเพิ่นเพิ่นกำลังต้มอยู่ อืมอืมยัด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  เสื้อขบวนหลายบอลลือเสื้อหน่อย
เชื่อเชื่อคนแซ่บ
พอดีแซ่บซ้ำนี้บ่
มันมันยังคุ้นยังเคี้ยว
มาให้เพื่อหลายก็ได้ค่ะ
ก็ได้
เพื่อไก่ <laughs> มีไก่น้ำพักเจอ
หอยเกต หอยหอมหอยเกตได้พี่น้อง
โอ้ยเจ็บแอวเด้ เอลีนี่ <laughs> ข้างข้างกันข้างเดี๋ยวลองมีก็เป็นคือข้างคอยเลย
แม่ข้างจะมีหัวติด
ชีมินมอ
คิงมอพานี้เออเออมันละ ผานี้ ผานี้เออ
ของควายในยังขี้มอจะเป็นเป็นแผล
โย่ไป บังเดียวกิ้วหม้อเฮานี่จะบ่รอดเลย
ยอนโบก
เอาหอยหอยหอยเอามาล้างหอย
แห้วเมื่อละพักกันเนาะ
แห้วมาโย
ตาแดดตาแดด เบาอะไรนี่กะสิสะเพิ่นนี่กะ เอาปีบ่เท่าละใบเท่าละใบ มาหน้ามูลตีหันตีนี่ว่าไง
มันคือความจริง <laughs> เขาปฏิเสธมาเป็น
คนเรามีโจ๊กอะไร
เดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำยากินข้าว
ก็มันอะไร คำสั่งเขาเบอร์เจ้าเบา นี่อันนี้หอยหอยเก็ดบ้านเฮาเอิ้นหอยเก็ดเนาะ อันเขาเว้าอันเขาอยู่ทางในเมืองหรือว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหอยหอมจักถึกหรือบ่แล้วข้อยก็เว้าพางไปซื่อ
พ่อบอกเนี่ยเสื้อน้ำจะนั่งเอ๊ะ
ๆเฮาเฮาจะแกงเสื้ออันนี้แกงเสื้อหน่อไม้เฮาเนาะ หอย หอยเกล็ด
อ้าว ตั้ง
เอาเชื่อทางโบงพอบัด
โบกเนาะ
หมดแล้วหอยเลยนะ
ยังอยู่
หอยเกล็ดเฮา
โยมันจุกด้วยนะ
ประมาณได้ฮอตซาวโน่ยเพิ่นเฮาเซอร์นี่เนาะ อันนี้คือคือกระทาดคือกระดาษ กลางลมบ่เนี่ยเออเออมันฮ้อน
ล้างมายังคะ
งาม เสื้อขบวนที่เฮาเตรียมไว้
ลาย
ช่วยอีกบัดนึงก็ช่วยอีกหอม
ไม่ได้หอม
ไปได้หอมหรือไปได้ไห้เฮานี่บ่
ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้สนุกหอม
หอมหอมห้วยห้วยไปเลยให้คือทั้งปีทั้งตัว
แล้วแต่ผู้มัก วีมากแต่ว่าหอมเลย
อุ้ยมักก็ว่าเหม็น <laughs> ป้าเสียหลายปานนั้นบ่สุ
วีมากแต่ว่าเหม็นเออ
ซื้อลายหนัวลาย
เสียดาย
เสียหลายเนื้อหลาย
น้ำแกงดอนพึ่งเนาะ
เทลงไปเทลงไปป้าตัวไปตะกินแล้วเนี่ย
เคยจะสุกแล้วบัดนี้
เยอะเข้าละแห้งละ
ไม่ได้กินแกงหน่อไม้ตั้งแต่หึงเขาเยอะอยู่เมื่อวานนี้นะ
อัน นี้ตำข้าวปุ้นนะเฮาตำกินน้ำเดียวนี่ว่าหรือกินข้าวแล้วก่อน
แล้วก่อน
ข้าวแล้วก่อน
เริ่มหอนแห้งเลย
<laughs> ตอนนี้เยอะแห้งบ่
อีเม อีเมกูเยอะอยากกินข้าวแล้วกับข้าวอีเมนะ
ผู้เฮ็ดอยากกินข้าวแห้งละตำข้าวปุ้นถ้าตำน้ำหลังกินข้าวอิ่มจักว่ายาเยอะจากตำข้าวปุ้น
เออเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้ามีพี่น้องเอ้ยแม่คุณไม่ไปกินข้าวเช้าเลย
เป็นเพื่อไปกิน
การ
เฮาคือเดียวเฮามี
<laughs>
จะได้ดำหน้าและการแบบนี้แล้ว
กิน
การตลอดกูปีแบบนี้
ดีนะนั่น
ทุกเทศกาล
เรายังจอย
อืมจ้อยจะได้ค่อยหน้าหุ่นดี
อันเขาไม่ได้เอิ้นว่าจอยเขาเอิ้นว่าหุ่นดี หุ่นแบบคอยนี่จะเขาเอิ้นหุ่นแบบเด้อคอยก็กำลังเลี้ยงเยอะลงละละสองขีด
หน้าแลบ เมค่อยหน้าแหลม
นั่นแหละมึงแกงปลาทู
คอยน่ะเริ่มเยอะลงแล้วพี่น้องเอ้ยลงสองขีดหนึ่ง
ไหว
ปงแล้วพัดมาเชื่อเกิดตำรังมานี่
โอ้ยเป็นได้เนี่ย มันเป็นจะแซ่บนี่แหละ
อืมอะไรล่ะ
ความจริง
เจ้าเพื่อเป็นผู้ใบ
ทำทำทำ
ว่าเด้อ
เป็นแต่ สโลเป
เขาไปจะแพงขนาด
กูเก่งกูเลยปเกี่ยวเลย
กูแก่วิเกียนะ
ย้องผู้ใบอย่างเดียวนะ
เกียกูไว้
เสียบโนเสียบโน
มันจะเฮ็ดมันจะหอม
เอาอีกวันหนึ่ง
ชูเรือกูอะไรวะ
ตักเห็ดสองโพยเลยได้สิเจ้านั้นมาพักกับนะพักแว้นอย่างเดียวบ่
แวน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเทงเด้อนี่สาวนุ้ยเฮาก่อนหมู่แล้วนี่ มาพี่น้องลงมือได้สองสามคำแล้วยังสู้ ข้าวเทงนั่นเดียว กินแกงหน่อไม้ได้มั้ยนี่
แซ่บแซ่บ ของโปรดนะพี่น้อง แกงไม้มันง่ายสุดแล้ว
รับเอาต่อ จิ้มหอยก่อน มันฮ้อนอยู่บนนี้ เอาเกิบมันออกเกิบมันมีออกไหมอะหรือมันติดในนี้บ่ ฮะ
มันจะเจ็บหนัก
ไม่ได้เฮาป่ากับเสือเกิบโอ้
รับเริ่ม
เอาอะไรนี่นะมันมีออก
ติดเล่น
ขี้มันกินได้บ่ขี้มัน
อะไร
ขี้มันนี่นะ
ได้อ่ะ
มันมีหื่นบ่
หอยไม่ขึ้นเลยหอย
อืมอืมชมก็ชื่อหอมหอมขี้มันหอม กินหูมากก่อน ยังไม่กิน
คือบ่หอย บ่หอย
แซ่บอ่ะ เนี่ยพี่น้องอึ่งตัวแม่ไข่ไข่มันบ้าใหญ่ๆโอ้แต่เยอะอะไร แต่เขาเยอะอยู่เขากินกินไม่ได้ เอาอีกแล้วเกือบมัน มีทอดเกือบตัวนี่กะ
รอด
<laughs> ด้วยบอกว่ามันยันน้ำ <laughs> ยันน้ำปัก
มันตุ้ยตุ้ยเลย
เอ้า คือกินมาเลยค่ะ แต่ว่าพี่มันกินได้นะไม่เอา
ได้เลย
ป้าอึ่งนี่คืออย่างอยู่จะนุ้ยคือไปกินเฮิรนเมิดมั้งแน่
เขาไม่กิน
ไม่กินบ่ เป็นเพิ่น
กินแกงมาไหม
เฮ้ยต่อไป
กินแกงมาไหม
อยากแกงมาไหม
เทนสองชามเธอพูดนะพี่น้องนี่เทนผ่าลามนี่
ไม่ได้แกงไม้ห้อนหม้อขึ้นมาแล้ว
อ่า
เชื่อไหมเก
กินแล้วก็ไม่ชอบกินบ้าๆ
เวลากินหลายคมมันแซ่บกับขึ้นแต่ดำหน้าแกงแกงมาง่ายนะ มันแซ่บ คึมๆพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็คึมฝนเมื่อกี้นี้ฝนอ้ออันลงเป็นมิดฟอยๆลงมา
คนออกเลย
ฝนอ้อ มันเป็นมิดฟอยๆลงมาเดี๋ยวนี้ก็คึมๆอยู่ละ เอาอีแล้วได้พี่น้อง กินข้าวแล้วก็ยังมีย่าพี่เศร้า
ช่วงนั้นได้มอเตอร์
พาเด็กกินตำข้าวปุ้น จะนุ้ยเพ่นโลข้าวปุ้นต่ำ มาหน้าเพ่นทีนึงเดเพ่นเลง
นี่แม่เข้านี่แกก็ไม้ได้
เลงก็เลงคือค่อยตุ้ยก็เก้านะ
โอ้กินรถพี่ละ
เพิ่นลุแล้วแล้วเราข้าวปุ้นก็เฮามีสิทธิ์ต่ำ
เพื่อไปกินนะพี่เบ้ เจ้าของเขาได้เจ้าคือไปกินนะแม่อ๋อกินแกงไม้อึ่งเลยสองตัว
ตำจะแจ๊กแซ่บคือบ่แล้ว
น่ะนี่อึ่งกะ
อ้าว
น่ะนี่แกงไม้เจ้าหอย
ปี เคยเคยเคยโอ้มันนอนถึง นอนอยู่ที่มือเช้าลุกแต่ดึก
ก็เมย
ยังโอนเยอะก็
มาไผ
เซิร์นเมิด เมิดอะไรมันหรอหน่อยเดียว
หน่วยเดียวกับพี่พ่อได้มะนาวไม่มีน้ำ
ส้มที่ไหน
ส้มบ่
อืม เอ้ย เนียนแน่น
ไม่ได้ปิดปะมัน มันไม่มีนะ พอบอก
เจ้าไหน
หอมหวนหวน ผงชูรสอยู่ใจ
น่ะอากาขาวๆให้พ่อแล้วก็มากับพลฟาดแล้วมันมีอ้อมเลย อ๋อนอนมาเที่ยวเผือน กาเข้าน้ำตาลน้ำบางมาบางนี่บ่มือมืดตึ๊บ
ใส่น้ำตาลอีกก่อนจักหน่อยมันไม่เค็มเลยเอ้ยมันไม่หวานเลย
มันขึ้นแล้วก็คือนี้ละโอ้มัน คือมีน้ำไง
พอแล้วสิบิจักหน่อยแล้วล่ะ
มันลือแล้วก็จะไปดำที่ไหน
ไม่ได้ส้มได้มะนาวหน่อยเดียว
แล้วเลยผู้แม่เลยดำถึงเลย
ต่ำมืดบ่
นี่จะมดเอายังกินมด
เอาดีละ
มื่นไปดำถึงกูลงมาแล้วนี่
มันก็น่าใหญ่
อืม
เออใหญ่ๆทำมาแล้ว
เต็มเต็มโคกแต่ยาบ่อีเมด
พอบ่
เดี๋ยวมันน้อยนะ
แล้วแต่
เก็บเก็บไปทีนี้เราเพิ่ง
แล้วแต่เจ้าจะตามเลย
ตามมีมดเด้อตามมีมดก็ยากน้อย เดี๋ยวกินมีมดกินข้าวหากระยากก่อน
ตามสามไม่ดำพื้นคนเลยนะ
แซ่บละ
มันอ้าง
เบิ่งสีมันกระแซ่บอ่ะ
แล้วเรามีน้ำดำน้ำดำห้อยไปนะ
เออหา
ถ้ามีแซ่บคอยกินขนมอยู่
ห่อเอ๊ะนั้นมาแล้วเนาะเอ๊ะเดี๋ยว
กิน กินกินก็เฮ็ด ทั้งปลากินทั้งมือเฮ็ดบ่
อืม
ขึ้นหน้าดำขึ้นหน้าดำนะ
มีเธอวางนะทั้งมีเธอตุย
คือทางนี้ทำนี้ราคาโขก
มันจับแล้ว
ยกความเร็วเราก็แล้วตา กินด้วยข้าวด้วย
ผมส้มอยู่ไหน
บอก
อืม
อืมเมื่อแล้ว
เนาะ
ขนมออกหมดแล้ว ไม่ชื่ออะไรละ
ไปกินขนม
ตักตักตัก ชิมดีก่อน
ถ้าเราเชื่อหอ
สองเธอชิม
ยัง
โอ้ท่านได้เชื่อหอยท่านเชื่อหอยอีพี่น้อง
ย่อมบ่ไปบ่ไหวแล้วก็กระดึบเลยป่ะ
นี่เฮาเชื่อมาทุดินน้ำพี่น้อง หาท่าทออันต้มหอยโก้งเฮาถ้าหอยโก้งสุกมาเฮายังคนคนคนเฮาเดียวนะ
แต่เลย
เช้าละมาเหมือนเนี่ยมันเมื่อ เที่ยว
เต้เอาหักกระดำว่านนี่
เขาไปชิมกินท่า
มาดำกุ๊กเนี่ยเอามานอน
อืม
โอ้ย
โอ้หน้าเขาโหหน้าโหไม่ใช่หน้า
แซ่บคัก
หน้าเขาไงที่ว่าจะเฮ็ดคักละอยู่ที่นี่มีกระเฮ็ดคักเลยโว้ยวัน มีชื่อนี่ล่อ จองมือ ปลายป้องกู
มาพี่น้อง มาพี่น้องมาเดี๋ยวนุ้ยเอาหอยโก้งก่อนแล้วเด้
โอเคเป็นอีบ่
อืม ลื่นน้ำเสียวนุ้ยอีบ่บ่ เราให้แกะเป็นก้อนแล้ว เออ แซ่บอยู่กินข้าวอิ่มแล้วกะ
แล้วก็
กินเผื่อกระแซ่บอยู่
แล้วยำดำหน้าเนาะเรา
กรุบกรุบเลยเนาะนุ้ย หอยนะ เผ็ดอ่ะ เพื่อตามเชฟก็จะเบิ่งหน้าเด้
ถึงมา อืม ให้เป็นน้อยแซ่บไปเชิญ
บ่ได้เสือเป็นโนยมันได้ลุ้นสนุกว้าวนั่นล่ะ มันได้ลุ้นได้ยากเดียว คันเจอเป็นเนี่ยนะมันกินสบายโพด นี่เอ็ดอันนี้ มัน มันมาความลำบาก
อ่ะมันแซ่บกินไหมเนี่ย มันแซ่บกว่า อืม
แซ่บปะโป้งบ่
ก็ไอ้พวกนะ มันจวดจัด
นี่จะกินตำข้าวปุ้นข้าวปอยแล้วแล้วพี่น้องเตรียมเครื่องเตรียมของลงเฮือหน้าแล้วนี่เสื้อถุงมือถุงตีนเรียบร้อย ประเบนเพิ่นหดไปดำพี่น้องชุมคอยกาลกกากับแม่สาวนุ้ย เออเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เขาเพิ่นดำ <laughs> เดี๋ยวลกกากันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าลกไหวคักสบายบ่นี่
โอ้สบายมาสบาย
กากะงามผม
อืม
มือนี่กาเพิ่นเป็นกีบสับลาบอยู่พี่น้องพอดีดำ
งามเลย อืม
สั่งคนย้องผู้เจ้านี่เด้ <laughs> เพิ่นเอาแนวกินกันเนี่ยแซ่บๆแกงหน่อไม้บ่แซ่บ
เนี่ยกินก็แซ่บแซ่บ กากะงามงาม
คนได้ซะ
หน้าก็อ่อนอ่อนคนก็บ่งาม
<laughs>
คนก็ขี้ร้ายแห้งขนาดนั้น
นี่ตอนนี้ก็ห้าวกำลังขึ้นพี่น้อง ห้าโมงเกือบอยู่หกโมงกว่าๆละ สาวนุ้ยเพิ่นกะ เกมเครื่องเกมของขึ้นเว้นอยู่เถงแล้วพาเดียวเยอะมือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สาวนุ้ยก็มาลุงปุ้งปิ้ง <laughs> เมื่อบ้านได้พี่น้อง บ้านเฮาไก่ค้ำแล้วยังหอด สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อขอบมกขอบเจอผู้ติดตามและรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจเฮเป็นกำลังใจให้สาวสอนตลอดมาเด้อพี่น้อง